ครับ ก๋านเฮียนภาษาล้านนานั้นมันก็บ่ใจ้ยากอะหยังนะครับอ่า เฮียนอักขระนะครับก็คืออักษรนะครับอืม เฮียนไม้ก็คือสระนะครับอ่า เฮียนสองอย่างนี้แล้วนะครับเอามา ผสมกำนะครับอืมก็ตามหลักการของ อ่าภาษาล้านนานะครับอ่ามันก็ เจ็ดวันหนึ่งเดือนมันก็อ่านออกเขียนได้เลยนะครับอ่าง่ายนะครับง่ายนะครับอ่า แต่มันจะยากตรงที่ว่านะครับเวลาเราไปขยายความให้คนอื่นได้รู้ได้หันได้ฟังตัวเองนะครับมันมันยากตัวนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ภาษาล้านนานั่นนะเป็นภาษาที่มันตายไปแล้วนะครับอืมมันเมินแล้วมาได้ใจในทางราชการนะครับอืม ก็ คนมีคนหูน้อยนะครับอ่าบัดเดี๋ยวนี้ หาที่เฮียนได้ยากนะครับอ่ามันก็ อืมค้นคว้ากันเอาเองพ่องอย่างพ่องนะครับอ่ามันก็แล้วแต่นะครับอ่า ในการ เอาไปให้คนอื่นได้ฟังได้ฟังเนี่ยมันจะต้องเป็นการปริวรรตภาษานะครับอ่าก็คือเอาภาษา ไทยนะครับภาษาไทยนะภาษาไทย มาอ่าปรับเทียบนะครับหรือเอามาเขียนเนี่ยครับมามันตามหลักการแล้วนะครับก็ ในปีสองแปดนะครับสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเปิ้นได้ตกลงกันไว้ว่านะครับ การปริวรรต ภาษาธรรมล้านนาเนี่ยคือเป็นภาษาไทยนะครับก็มีอยู่สามระดับนะครับก็คือระดับที่หนึ่งหรือแบบที่หนึ่งนั่นน่ะ เปิ้นจะเอาไว้ใจในการบันทึกนะครับหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญในโบราณนะครับอ่า ก็เฮามาอู้ถึงละอ่าเฮามาอู้ถึงละเฮาเอามาแบบที่สองนะครับ แบบที่สองอ่าหลักการก็คือยืมเอาอักษรไทยนะครับมามาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับแล้วก็ประกอบคำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับอ่าบางทีบางเตื้อ สระหรือไม้ของ อ่าของล้านนาหรือคนไทยอ่าหรือ อ่าภาษาไทยเนี่ยมันมาเหมือนกันนะครับมาก็สามารถบูรณะคำศัพท์ได้นะครับมาบูรณะคำศัพท์ให้มันออกมาเป็นไทยๆนะครับ เขียนหน้าตามันแบบไทยๆนะครับมา แต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกถึงว่า ภาษาเราเหล่านั้นน่ะมันเป๋นอักษรล้านนานะครับ มันอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นตั๋วหัน ตั๋วกอไก่เนี่ย มัน เฮาต้องนึกถึงว่าเป๋นตั๋วกะนะครับ เห็นตั๋วขอไข่ หื้อนึกว่าเป๋นตั๋วขะนะครับ มันก็ต้องเอาหลักก๋านของภาษาล้านนาอ่านไปนะครับ คนทั่วไปบ่สามารถที่จะเข้ามาอ่านได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงไปนะครับ ก็ ก็มีเอาไว้ เปิ้นมีเอาไว้เผื่อภาษาล้านนาตังบนปู้นนะครับ เปิ้น มัน มันบ่มีนะครับ มันหายไปนะครับ มันก็เอาภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ยนะครับ ก็แบ็กกลับไปเป๋นภาษาล้านนาได้นะครับ หันก่อ อันนี้คือประโยชน์ของก๋านกำหนดไว้เป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สามก็คือนะครับ เอาฟังเอาเสียงล้านนาตังบนปู้นนะ เปิ้นว่าจาใดนะครับ เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ภาษาไทยนั้นเป๋นระบบห้าเสียงนะครับ กา กา ก้า กะ ก๊า ก๋า นะครับ ภาษาล้านนานั้นมันเป๋นหกเสียงนะครับ กา กา ก้า ก้า ก๊า ก๋า นะครับ มันมีเพิ่มเสียงโทเมืองหรือโทพิเศษเนี่ย ขึ้นมาแถมตั๋วนะครับ วัดพระสิงห์เปิ้นฮ้องว่าตรีเพี้ยนนะครับ มันก็คือเสียงระหว่างเสียงโทปกติไปถึงเสียงตรีนะครับ มันจะอยู่กึ่งก๋างเนี่ยก็ มันเป๋นเสียงตี้ภาษาไทยเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์นะครับ เพราะว่าเปิ้นบ่มีเสียงนี้นะครับ เปิ้นก็บ่มีวรรณยุกต์มาหื้อนะครับ เพราะฉะนั้นตี้ผ่านๆ มานะครับ คนเฮาก็ ก็เปิบเอาก็ได้นะครับ เปิบเอา เอาเสียงโทปกติมาเป๋นเสียงโทเมืองเหีย โทอันนั้นเหีย มันก็เลย เสียงเอกเสียงอะหยังต่ำลงมา มันผลาบกั๋นไปหมดนะครับ เสียงโทปกติเนี่ย มันผลาบกั๋นไปหมดนะครับ มันก็ใหญ่หมด ใจ๊ไม้อะหยังหมด วุ่นวะวุ่นวายไปหมดนะครับ แต่ในหลักก๋านของผมนั้น ผมได้ใจ๊จุดประดับไว้ในเสียงโทพิเศษหรือโทเมืองเนี่ยนะครับ เปิ้นเขียนบ่ได้ตั๋วเดียว เฮาก็ปรับปรุงไปนะครับ ปริวรรตนะครับ เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ ด้วยก๋านเอาจุดประดับไว้นะครับ ในกำตี้เป๋นเสียงโทพิเศษโทเมืองเนี่ยนะครับ วัดพระสิงห์เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ แม่ เปิ้นฮ้องว่าตรีเพี้ยนนะครับ เฮาปรับปรุงเปลี่ยนแป๋งเนี่ย ปริวรรตเนี่ยนะ ตั๋วเดียวนี่แหละครับ ตั๋วอื่นๆ นั้นภาษาไทยเปิ้นเขียนได้หมดกู้กำนะครับ เฮาบ่ต้องไปยุ่งเปิ้นนะครับ เฮาลองมากอยเลยนะครับ วันนี้ผมจะปริวรรตภาษาแบบตี้สองและแบบตี้สามหื้อดูนะครับ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง คนปากแหว่งแต่งจะได้ตึงบ่งามนะครับเห็นไหมไก่นะครับไก่ ไม้ไก่นะครับอ่าไก่ไม้ไก่อ่าไม้ไก่กับสระไอนะครับเห็นไหมไม้ไก่กับสระไอนะครับอ่าตัวกะนะครับอ่าตัวกะกับตัวก็ไก่นะครับยืมตัวก็ไก่มาเป็นตัวกะเห็นไหมครับอ่าไม้เยาะนะครับไม้เยาะกับไม้เอกนะครับไม่แม่ไก่ได้แล้วนะได้แล้วเทียบออกมานะครับเทียบเป็นตัวเป็นตัวมานะครับมาถ้ามันมันบ่สระมันบ่ตรงกันนะครับมาก็บูรณะคำศัพท์นะครับบูรณะคำศัพท์นะครับอ่าตัวงะนะครับมาตัวงะกับตัวงองูนะครับอ่างะนะครับไม้กานะครับสระอานะครับอ่าหางโอ้หางมะนะครับอันนี้หางมะนะครับงามนะครับงามนะครับมางามตัวมะนะครับเห็นไหมไก่งามนะครับไก่งามฮะอันนี้มันสระมันมาตรงกันนะครับเห็นไหมเพาะนะครับอืมเพาะภาษาละนานั่นนะเปิ้นจะมีไม้ก่อกับไม้โกะประกอบกันนะครับเป็นเป็นเพาะนะครับเป็นไม้เกาะนะครับเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเฮาก็เขียนเพาะไทยนะครับเพาะไทยนะครับอืมเนี่ยเนี่ยมันเป็นไม้โกนะครับมาแต่เวลาเฮาเขียนปริวรรตแล้วเฮาเขียนเพาะไทยนะครับเพาะอ่าเนี่ยฮะอ่าเนี่ยเนี่ยปะละโฮงนะปะละโฮงก่อนเนี่ยปอตัวปะละโฮงนะก็ปะรอเรือพอพานรอเรือเนี่ยปะละโฮงนะครับมาไม้เกาะไม้เกาะก็เป็นสระอ้อของไทยนะครับอ่าอ่าอันนี้ไม้ไม้เกาะของล้านนาเปิ้นเขียนอย่างนี้นะครับมีไม้โกะกับไม้ไม้ก่อนะครับมาบวกกันแล้วก็เป็นไม้เกาะนะครับเห็นไหมเขาก็เขียนเป็นเพาะอ่าไม้สระอ้อเป็นของไทยนะครับแต่พอรอนี่มันมันก็ต้องเอามาตัวนะแม่พอรอนี่มันปะละโฮงนะครับปะละโฮงนะครับเห็นไหมขนนะครับขนนะครับอ่าขนนะครับตกคอไข่นะครับอืมอ่าหางหน้านะครับอ่าอ่าก็เขียนเต้าอี้นะครับไม้ไม้กงนี่ครับมามาตัวแล้วนะครับไม้กงนี่มามาตัวแล้วถ้าถ้าเป็นแบบที่หนึ่งเอามาตัวนะครับอ่าเพื่อจะใส่ไม้กงด้วยนะครับเห็นไหมอ่าเขาก็ได้แล้วเห็นไหมแบบที่สองนะไก่งามเพาะขนนะไม่ใช่เพราะนะครับอ่าเพาะเพาะนะเปิ้นมาลั่นลิ้นนะครับในภาษาล้านนาปะละโฮงปะละโฮงคืออ่านไปเป็นตัวทัดไปก็คือตัวพระนะครับอ่าอ่านว่าเพาะนะครับเพาะขนนะครับอ่าคนงามนะครับคนนะครับตัวอ่าเนี่ยเปิ้นมันตัวข้าหางยาวเนี่ยเปิ้นยืมเอาตัวคอคนนะครับมาเป็นนะครับอืม อ่าเนี่ยตัวคอคนนะครับยืมตัวคอคนนะครับมานอหนูนะครับตัวหน้าหางหน้านอหนูนะครับมาเห็นไหมคนนะครับเห็นคนน่ะ ไม้กงนี่บอกเอามาตัวแล้วนะครับไม้กงบอกเอามาตัวแล้วเขียนคนมันแบบไทยๆนะครับเห็นไหมคนนะครับงามนะครับงาม ตัวงะกับตัว งองูนะครับไม้กากับสระอาตัวหางมะกับตัวมอม้านะครับเห็นไหมคนงาม เพาะนะครับอ่าอันเดียวกันนะแต่หน้านี่ก็เพราะนะอันนี้เพาะนะครับเห็นไหม เสียงออกเหมือนกันนะครับอ่าไม่ใช่เพราะนะครับตั้งหน้าเนี่ยอ่าอ่านตั้งหน้ากับพ่อนะครับพ่อ ตั้งหลังกับพ่อนะครับพ่อเหมือนกันนะครับมาพ่อนะครับมาไม่เกกับสระเอนะครับมา พ่อก็เอาพ่อสระอไทยนะครับอ่าพอพานนะครับมาตัวนี้มันเป็นพอพานบนเขียนพอพานนะครับ ไม้เกาะกับสระอของไทยนะครับมาอ่านพ่อนะครับอ่านพ่อนะครับ อ่านเต้ากันนะครับอาจะตัวหน้าตัวหลังเนี่ยเหมือนกันอ่านเต้ากันนะครับอ่า อ่านพ่อเหมือนกันพ่อนะครับอืมแต่ง ไม้แก่อ่าตัวตะนะครับ ก็ตัวต่อเต่านะครับไม้เอก ไม้ย่อกับไม้เอกนะครับมาห่างงะกับกลัวงองูนะครับเห็นไหมไก่งามเพราะแต่งนะครับมา คนนะครับมา คนนะครับคนตัว คออ่าตัวข้าหางยาวเนี่ยใจคอคนนะครับมายืมตัวคอคนมา มาเป็นตัวข้าหางยาวนี่นะครับเห็นไหมยืมตัวคอคนนะครับมา ตัวหางนะก็นอนหนูนะครับคนนะครับมาเนี่ยคนนะครับคน ปากนะครับปาก ตัวปะนะครับเห็นไหมไม้กานะครับตัว สะกดด้วยตัวกะนะครับมากอไก่เห็นไหมคนปากนะครับแหว่งนะครับแหว่งไม่แก่สระเอ สระเออ่าตัว วะนะครับมา หอหอวอนะครับหอวอนะครับตัววะ ไม้เยาะก็คือไม้เอกนะครับมาตัวงะกับตัวงองูนะครับเห็นไหมคนปากแหว่งนะครับอ่า แต่งนะครับไม่แก่สระเอนะครับมาตัว ตะกับตอเต่านะครับมา ไม้ ย่อกับไม้เอกนะครับมางองูนะครับมาเห็นไหมแต่ง จะนะครับตัวนี้อ่านว่าจะนะครับมันมีไม้เอกนะครับถ้ามันมีไม้ไม้ย่อนี่นะครับมาไม้ย่อนี่อ่านว่าจะนะครับอ่านว่าจะนะครับเห็นไหม เฮาปริวรรตมาเฮาก็จะต้องเอามาหมดนะครับมาอย่างอี้นะครับมันมันเป็นอย่างอี้เวลาเฮาแบกกลับไปเป็นภาษาล้านนาแล้วมันก็ อ่าจะ อืมมันจะเพี้ยนไปนะครับมันจะเพี้ยนไปนะครับมาเพราะนั้นเราต้องเอามาอย่างอี้นะครับเห็นไหม เราต้องเทียบมาว่าแต่งจะนะครับ อันนี้เทียบมานะครับมายังยังเอาใจหลักการภาษาล้านนาอ่านนะครับมาไม่ใช่ภาษาไทยนะ อ่าแต่ถ้าแบบที่สามนั่นเอาหลักการภาษาไทยอ่านนะครับมาจะนะครับเห็นไหมจะ ใดนะครับจะใดนะครับจะใดนะใด ปกติแล้วมันไม้ไก่สระไอเนี่ยนะจะใดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเฮาเขียนไปแนวไทยแล้วเนาะเฮาก็บูรณะคำศัพท์เหียครับบูรณะคำศัพท์ก็คือไม้ ใดเนี่ยอันอันไทยเปิ้นไม้ม้วนนะครับเฮาก็เอาใดใดใดไทยนะครับใดไม้ม้วนนะครับมามันผสมผสานกันไปนะครับ แต่งจะได้อ่าตึงนะครับอ่าตัวตะนะครับอ่าตัวตะก็ยืมตัวทอทหารมาเป็นนะครับแหมตึงนะครับ อ่าไม้กือนะครับไม้กือนะครับมาไม้กือกับอืมสระอือนะครับมา ตัวงะงองูนะครับแหมงองูนะครับตัวงะงององูตึงนะครับแหมเขียนว่าทึงนะครับ อ่านว่าตึงนะครับ แต่งจะได้ ตึงนะครับตึงบา ตัวบะนะครับบะกับบอใบไม้นะครับไม้ย่ออ่า กับไม้เอกนะครับอ่าไม้กา ไม้กาวงก็ มะกาน้อยก็คือสระอาเหมือนกันนะครับเห็นไหมอ่า เปิดเขียนให้งามอะไรมะกาวงเลยนะครับอ่าตัวบะเนี่ยเห็นไหมก็ สระอานั่นแหละครับ งามนะครับงามนะครับ อ่าเห็นไหมได้แล้วนะครับ เวลาอ่านแล้วปั๊บนี่อ่าท่านจะต้องใจหลักการของภาษาล้านนาอ่านนะครับให้นึกเสียว่าตัวนี้เป็นตัวกะนะตัวงะตัวมะตัว ตัวปะนะครับตัวอ่าละโฮงนะครับแม่ปะละโฮงนะครับตัวขะตัวหน้าตัว อ่าตัวข้าคออ่าข้าหางยาวนะครับเห็นไหมมันต้องอ่านนี่นะฮะให้อ่านเป็น ตามหลักของภาษาล้านนาเลยนะครับอ่านว่าไก่งามเพราะเพราะขนนะไม่ใช่เพราะนะครับอ่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง คนปากแหว่ง แต่งจะได้ ตึงบ่างามนะครับเห็นไหมอ่าเวลาเฮามาเฮามาโอ้ถึง อ่าแบบที่สามแล้วครับอ่าการการปริวรรตแบบที่สามนั่นก็คือหลักการก็คือนะครับ อ่าฟังเอาเสียงแล้วนะตำบลบุญนะครับเปิ้น เปิ้นออกเสียงมาจะใดก็เอาภาษาไทย เขียนไปอย่างนั้นนะครับอ่า เอาเอาภาษาไทยเขียนตัวไปจะนั้นนะครับยกเว้น ที่เป็นเสียง ยกเว้น กรรมที่เป็นเสียง โทพิเศษหรือโทเมืองนะครับให้ใส่จุดไว้นะครับตาม ตามที่ผมได้ พัฒนาเอาไว้นะครับมาแม่อ้าวเอาว่าแล้วเอาเลยนะฮะเอาเลยนะแบบที่สามมาฟังนะครับไก่งามเพราะขนอ่าไก่งามเพราะขน ไก่ งามเพราะอ่าตัวป้าละโฮงนี่มันก็อ่านว่าเพราะอีกแล้วเขาก็ยวนยวนนะอ่านว่าเพราะไม่ใช่เพราะนะครับเพราะขนนะครับ คนนะครับแม่เนี่ยคนอ่าคนเจอแล้วเห็นไหมตัวคนเนี่ยภาษาไทยเปิ้นใจ คอควายนะครับ คนงามเพราะอ่าอันนี้ก็เพราะนะครับเพราะแต่งนะแม่คนงามเพราะแต่งอันนี้ก็ได้อะไรแม่ คนนะครับคนนะครับใจคอควายนะครับ ภาษาไทยเปิ้นเฮาเฮาเฮาบ่พอแล้วเปิ้นเปิ้นมาจากใดนะครับ คนภาษาไทยเปิ้นเปิ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเปิ้นใจคอควาย คอนอเนี่ยอ่านว่าคนนะครับ คนปากนะอันนี้ปากก็ยังเสียงเอกอ่าได้แล้วครับปากแหว่งแหว่งกับเสียงเอกแล้วคนปากแหว่ง แต่ง จะนะครับไปไหมอ่าจะภาษาไทยนั่นน่ะเปิ้น เปิ้นบ่ต้องใส่ไม้ไม้เอกนี่เปิ้นก็จะแล้วนะครับไปไหมอ่าจะนะครับไปไหม แต่งจะนะฮะมันต้องใส่ไม้เอกแล้วครับอ่าในในแบบสามเนี่ยมันต้องใส่ไม้เอกนะครับอ่ามันต้องใส่ไม้เอกอ่ะ แต่งจะเห็นไหม ไทยเปิ้นอ่านว่าจะแล้วนะครับมามันต้องใส่ไม้เอกนะครับแต่งจะได้ ตึงนะครับตึงนะครับอ่าตัวนี้มันอ่าเขียนเป็นภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าทึงนะครับมา เราต้องเอาตัวเต่าเขียนนะครับมาตัวเต่าเขียนนะครับมาไม่สระอึนะครับเห็นไหมตึงนะครับเห็นไหม ตึงบ่างามเห็นไหมได้อะไรเห็นไหมได้แล้วง่ายวันนี้ง่ายเลย มันมีเสียงอันนั้นเห็นไหมเขาเขาอ่านแบบที่สามนี่เขาจะต้องใจหลักการ ภาษาไทยอ่าน ทุกประการนะครับยกเว้นตัวที่เป็นเสียง โทเมืองโทพิเศษที่มันมีจุดนะครับมาก็ให้อ่านเป็นเสียงโทพิเศษนะครับอ่า นอกนั้นก็อ่านไปตามหลักภาษาไทยนะครับอ่าตัวอยก็อ่านเป็นยอยักษ์ไทยนะครับตัวตัวยอยักษ์ตัวเดียวอ่านเป็นตัวยอยักษ์ล้านนานะครับยอนะครับเห็นไหมอ่าเอาอ่านเลยนะครับ เอาภาษาไทยอ่านนะครับไก่งามเพาะโขนนะครับอ่าตัวนี้ยกเว้นให้หน่อยนะครับ ว่าต้องบัดลั่นลิ้นนะครับอ่าไก่งามเพาะขน คนงามเพาะแต่ง คนปากแหว่ง แต่งจะใดตึงบ่งาม เห็นไหม อันนี้ อันนี้แบบตี้สามนะครับ เฮามาดูแบบตี้สองนะครับ นะครับ อ่า แบบตี้สองนี่ เฮาจะต้องใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ เพื่อหื้อนึกเสียว่าตั๋วนี้เป๋นตั๋วกะนะครับ ตั๋วงะนะครับ ตั๋วมะนะครับ ตั๋วปะนะครับ ปะละโฮงนะครับ มา ตั๋วขะนะครับ หันก่อ ตั๋วนะนะครับ ตั๋วคะหางยาวนะครับ หันก่อ อ่า ต้องนึกว่าเป๋นภาษาล้านนานะครับ หน้าต๋าบ่ได้มันเหมือนไทยๆ เนี่ยนะครับ อ่า แต่เปิ้นเทียบมานะครับ เอาไปเทียบเป๋น เป๋นภาษาล้านนามา เพราะฉะนั้นจะต้องใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ หันก่อ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง คนปากแหว่ง แต่งจะใดตึงบ่งาม หันก่อ อ่า เฮามาดูภาษาล้านนาเก๊าเหง้ามันนะครับ อันนี้เปิ้นบ่มีปัญหาหยังครับ อ่า เปิ้นก็เขียนมาตั้งแต่โบราณละ เปิ้นก็เขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ อ่า ยกเว้นมันก็ อ่า สมัยก่อนนั่นแหละ แรกๆ มันก็มีไม้เหยาะ อ่า ไม้เหยาะ ไม้ซัดนะครับ อ่า มันก็ อ่า มันก็อ่านยากหน่อยนะครับ แต่ยุคนี้มันมีไม้เหยาะไม้ซัดแล้วนะ มันก็ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ หันก่อ เอา เฮามาดูเลยนะครับ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง คนปากแหว่ง แต่งจะใดตึงบ่งาม นะครับ ท่านก็ลองเอาไป อ่า ศึกษานะครับ อ่า เพราะว่าในก๋านเขียนค่าวนะครับ กะโลงนะครับ ประกวด อ่า วันตี้ สิบสอง เมษาของทุกๆ ปี๋นะครับ ตี้หน้าวัดสวนดอกนะครับ อืม อ่า ใน อ่า ในงานไหนไหว้สาปู๋จา อ่า พญาพรหมโวหารนะครับ อืม กวีเอกแห่งล้านนาเนี่ย เฮาจะมีก๋านประกวดค่าวกะโลงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องศึกษาให้ดีนะครับ ก๋านปริวรรตแบบตี้หนึ่ง แบบตี้สอง แบบตี้สามเนี่ย เพราะว่ามันจะมีก๋านเขียนประกวดค่าวและกะโลงนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นท่านเอาไปศึกษาไว้ให้ดีนะครับ อ่า วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ